คนมา คนมา คูณ3เท่าไหร่นะคนดู โอ้ยละครังขอเต็มหน้าไปทีไม่เต็มสักทีอะคนดู350คูณ3เท่าไหร่นะครับคนดู เท่าไหร่โอ้โห1,050 บาทเลยนะครับ เอาเรื่องคนดูเอาเรื่อง โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับคนดู และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมใหม่ค่าย PG นะครับคนดูเกมใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ ทุนวันนี้ผมพกมา50 บาทนะครับคนดูผมจะเริ่มไต่ที่ bet 5เหมือนเดิมนะครับคนดู ชอบ bet 5นะ เวลามันเข้า ตาตึงใจดีหมดก็หมดนะครับคนดู โอ้ยไม้แรกมาเลยครับคนดู350 บาทได้ตังค์ต่อทุนแล้วคนดูขอขึ้น bet 10เลยแล้วกันนะ รออะไรคนดูรออะไร ทำไมไม่ให้ bet 9จะเล่น bet 10ไปนู่น ขอเล่น bet 10ขอเล่น bet 10นะ ขอเล่น bet 10มาดิ ขอสักบึ้ม โอ้โห bet 10ทำงานหน่อยดีหนู คนมา คนมา คูณ3เท่าไหร่นะคนดู โอ้ยละครังขอเต็มหน้าไปทีไม่เต็มสักทีอะคนดู350คูณ3เท่าไหร่นะครับคนดู เท่าไหร่โอ้โห1,050 บาทเลยนะครับ เอาเรื่องคนดูเอาเรื่อง ไม่ดิ ขออีกไหม ขอบึ้มบึ้ม บึ้มไหมคนดูบึ้มไหม มาดิละครังเต็มหน้าโอ้โหไม่เต็มหน้าอีกแล้วคนดู อะไรครับนี่อ่ะ ไปที่โอ้ย1,200เลยนะครับคนดู มาแล้วครับลู scatter เข้าไหม ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับคนดู แจกนอกก็ได้ไหมแจกนอกคูณ8มาขอตึงๆขอปังๆ โอ้โห200คูณ8ได้เท่าไหร่นะครับดูอู้1,600เลยนะครับคนดู โอ้ยของเท่คนดูของเท่ มาแล้วครับลุ้นอีกแล้วคนดู เข้าไหม350 บาทนะครับคนดู เอาเรื่องอยู่คนดูเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ครับ700 บาทเลยนะครับคนดู มาดิมาดิมาดิ จังหวะนี้ก็ต้องมีของเขาแล้วแหละคนดู ขอขึ้นที่ bet 30เลยไหม bet 20มาได้คนดูมา ไป10หมุนแรกครับคนดู เข้าไหม เออ เท่าไหร่คุณดูเท่าไหร่โอ้โห 1,400เลยครับคุณดู bet ยี่ bet ยี่ bet ยี่ ขอตึงๆ โอ้คูณ2นะครับขอตึงๆไอ้หนู มาดิเต็มหน้าไปที เต็มหน้าไปที700 1,400นะครับคุณดู เอาเรื่องอยู่คุณดูเอาเรื่องอยู่ ขออีกตัวแพงนี่แหละ ตัวแพงเท่าไหร่ โอ้ยคุณดู 2,400นะครับคุณดู ของแท้ มาแบบไม่กักนะครับคุณดู ไปที่ 9,000 แล้วนะครับ 9,900 บาทนะคุณดู 800คูณ2 1,600นะครับคุณดู มาเรื่อยๆสับทุกเปิดจริงๆคุณดู หยุดเขาไม่อยู่จริงๆอ่ะ โอ้คูณ50ขอตัวแพงๆ เนี่ยชอบแจกอะไรเนี่ยตัวแพง100 บาทคูณ50อุ้ย 5,000 เลยคุณดู ของเท่ มาแล้วคุณดู โอ้ตัวแพงจัด คูณ50 bet ยี่นะคุณดูขอขึ้น bet 30เลยแล้วกันนะคุณดูลองเชิงหน่อย มาดิ คูณ3แล้วครับคุณดูตัวแพงๆหน่อยดิระฆังเต็มหน้าไปที เนี่ยระฆังไม่เต็มหน้าสักทีคุณดู คูณ3 1,050 บาทนะคุณดู เท่าไหร่นะครับ 3,150 บาทเลยนะครับคุณดู แจกนอกโคตรเอาเรื่อง 19,000 ไปแล้วคุณดู โอ้โห ตึงจัดคนดูตึงจัด มาตัวแพง ขอสักหน่อยโอ้โหไม่เต็มหน้านะคนดูแต่ก็ได้อยู่ครับคนดู โอ้ 2,100 นะคนดูโอ้ไป 20,000 แล้วครับคนดู มาดิ โอ้โหไม่แจกนะครับคนดู มา พ่นสเปรย์เรื่อยๆนะครับคนดูคูณ8มา แจกเราจบที่เท่าไหร่โอ้โหคูณ8 600เท่าไหร่โอ้ 4,800 เลยคนดู เอาเรื่องคนดู โอเคครับคนดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปนี้พี่หน้าด้วยนะครับคนดู สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.